เชื่อไหมว่าขยะก็มีมูลค่า ขยะที่เราเคยถนอมเก็บไว้เพื่อนำไปรีไซเคิลมีมูลค่าที่สูงกว่าที่คิดได้อีกเยอะ แต่เคล็ดลับอยู่ที่ว่าขยะไหนก็ไม่ใช่ขยะมีขยะบางชนิดที่มีมูลค่าสูงกว่าขยะอื่นและมีขยะบางชนิดที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ง่ายหรือไม่มีตลาดรองรับทำให้โรงงานรีไซเคิลไม่รับซื้อก็เลยต้องเก็บไว้เป็นขยะทั่วไปหรือขยะอันตรายทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะไปอีกด้วย แต่ถ้าจะเลือกขยะที่มีมูลค่าสูงมีโอกาสขายได้ราคาดีต้องเลือกขยะให้ถูกต้องก่อนมีกลุ่มขยะหลายชนิดที่มีมูลค่าต่างกันไปอย่างกระดาษพลาสติกโลหะและอื่นๆที่มีมูลค่าตามชนิดและความสะอาดของวัสดุ กลุ่มกระดาษ กระดาษเป็นวัสดุรีไซเคิลที่มีตลาดกว้างที่สุดและมีมูลค่าตามประเภทและความสะอาดของกระดาษ กระดาษขาวดำแผ่น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ห้าจุดสามศูนย์ บาทก กระดาษสำนักงาน กระดาษลัง สองจุดสี่ห้า สามจุดแปดศูนย์ บาทก กล่องพัสดุ กล่องบรรจุสินค้า กระดาษหนังสือพิมพ์ หนึ่งจุดแปดศูนย์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ บาทก หนังสือพิมพ์เก่า กระดาษเศษจับ สองจุดศูนย์ศูนย์ สามจุดศูนย์ศูนย์ บาทก กระดาษสี หนังสือทั่วไปที่ไม่แยกประเภท กล่องนม กล่องน้ำผลไม้ หกจุดศูนย์ศูนย์ บาทก ควรล้างและพับให้เรียบก่อนนำขาย กลุ่มพลาสติก ราคาพลาสติกจะขึ้นอยู่กับชนิดเช่นเพชร เอช ดี พี และระดับความสะอาดของวัสดุ ขวดเพชรใส เก้าจุดศูนย์ศูนย์ สิบจุดห้าศูนย์ บาทก ขวดน้ำดื่ม ราคาสูงขึ้นหากแกะฉลาก พลาสติกขุ่น เอช ดี พี เก้าแปดจุดศูนย์ศูนย์ บาทก ขวดน้ำโพลาริส ถังน้ำ ถุงพลาสติก ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทก ราคาต่ำมาก มักไม่คุ้มค่าขนส่ง พลาสติกกรอบแก้วน้ำ สามจุดศูนย์ศูนย์ สามจุดแปดศูนย์ บาทก พลาสติกแข็ง แก้วพลาสติกที่แตกง่าย ท่อ พี วี ซี ประปาเส้า สามจุดศูนย์ศูนย์ หกจุดศูนย์ศูนย์ บาทก ราคาตามลักษณะท่อตรงหรือข้อต่อ กลุ่มโลหะ เป็นกลุ่มที่มีมูลค่าสูงที่สุด โดยเฉพาะโลหะที่ไม่ใช่เหล็ก งาส เช่นทองแดงและทองเหลือง ทองแดง ปอกสวยเส้า สามร้อยสามสิบจุดศูนย์ศูนย์ สามร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ บาทก ทองแดงบริสุทธิ์จากสายไฟ ทองเหลืองหนา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทก หม้อน้ำทองเหลือง ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ อลูมิเนียมกระป๋อง หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาทกก กระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องเบียร์ อลูมิเนียมหนา ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ห้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ บาทกก อลูมิเนียมชิ้นหนาที่แกะแล้ว เหล็กหนา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทก เหล็กโครงสร้าง เหล็กเส้น เหล็กบาง สังกะสี สองจุดหกศูนย์ สามจุดแปดศูนย์ บาทกก แผ่นสังกะสี ตัวถังรถ กลุ่มอื่นๆ วัสดุอื่นที่ยังสามารถนำไปรีไซเคิลได้เช่นแบตเตอรี่ น้ำมันใช้แล้วและเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า แบตเตอรี่รถยนต์ น้ำกรดเศร้า สิบจุดศูนย์ศูนย์ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาทกกขึ้นอยู่กับชนิดและสภาพ น้ำมันพืชใช้แล้ว สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ บาทกกราคาขึ้นอยู่กับความสะอาด เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า เช่นเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที วี ดอท สนุก ดอท คอม สแลช คิดราคาเฉลี่ย ห้า บาทกกหรือมากกว่านั้นหากแยกชิ้นส่วนแล้ว เคล็ดลับเพิ่มมูลค่าขยะรีไซเคิล แยกขยะให้สะอาด ขยะที่สะอาดเช่นขวดพลาสติกที่ล้างแล้ว และไม่มีคราบน้ำหรือเศษอาหารมักขายได้ราคาดีกว่าขวดที่สกปรก เพราะผู้รับซื้อสามารถนำไปแปรรูปต่อได้ทันที โดยไม่ต้องทำความสะอาดซ้ำ จัดประเภทขยะให้ชัดเจน การแยกขยะตามประเภทเช่นแยกกระดาษลังออกจากหนังสือพิมพ์หรือแยกขวดเพชรออกจากขวดคุณ เอช ดี พี จะช่วยให้ร้านรับซื้อประเมินราคาได้แม่นยำและให้ราคาสูงขึ้น รักษาสภาพขยะให้สมบูรณ์ ขยะที่ยังอยู่ในสภาพดีเช่นขวดแก้ว ไม่แตกขวดพลาสติก ไม่บุบจะมีมูลค่ามากกว่าขยะที่เสียหาย เพราะสามารถนำไปรีไซเคิลได้เต็มประสิทธิภาพ ขายขยะแบบล็อตใหญ่ หากเก็บสะสมขยะให้ได้จำนวนมากก่อนนำไปขายร้านรับซื้อมักเสนอราคาสูงกว่าการขายครั้งละเล็กน้อย เพราะช่วยลดต้นทุนขนส่งและเพิ่มความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ เลือกโรงงานรีไซเคิลที่เชื่อถือได้นำขยะไปขายที่ศูนย์รีไซเคิลหรือโรงงานที่มีมาตรฐานช่วยให้มั่นใจได้ว่าขยะจะถูกนำไปจัดการอย่างปลอดภัยถูกวิธีและช่วยสนับสนุนระบบรีไซเคิลอย่างยั่งยืน ขยะที่โรงงานไม่รับซื้อ ขยะบางประเภทไม่สามารถรีไซเคิลได้ง่ายหรือไม่มีตลาดรองรับร้านรับซื้อของเก่าจึงมักปฏิเสธเช่นขยะอันตรายหรือขยะปนเปื้อน ซองขนมซองอาหารพลาสติกหลายชั้นผสมฟอยล์แยกวัสดุไม่ได้ พลาสติกสีดำเครื่องคัดแยกด้วยแสงตรวจจับไม่ได้ ขยะเปียกขยะปนเปื้อนมีคราบอาหารหรือคราบน้ำมันทำให้รีไซเคิลไม่ได้ ขยะอันตรายเช่นแบตเตอรี่ขนาดเล็กหลอดไฟหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ โฟมและพลาสติกบางชนิดเช่นฟิล์มห่อสินค้าพลาสติกห่อพัสดุหรือพลาสติกบางเกินไปเช่นแก้วน้ำพลาสติกกลอนใส ขยะที่ไม่รับซื้อเหล่านี้ควรถูกแยกเป็นขยะทั่วไปหรือขยะอันตรายเพื่อให้หน่วยงานท้องถิ่นนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อมูลเท่านั้นและยังมีเคล็ดลับอื่นๆที่สามารถช่วยเพิ่มมูลค่าขยะได้อีกมากมายถ้าคุณสนใจอยากรู้เพิ่มเติมคุณจะเลือกทำอย่างไรกับขยะของคุณ จะเลือกนำไปรีไซเคิลหรือเลือกที่จะเก็บไว้เป็นขยะทั่วไป มีความคิดเห็นอย่างไรกับการรีไซเคิลขยะมอ